ยินดีต้อนรับสู่การยืนยัน เพื่อใส่โปรแกรมใหม่ให้สมอง และยกระดับพลังงานสู่การดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ เข้ามาในชีวิต บันทึกสามคำยืนยันเชิงบวกนี้ไว้ แล้วฟังหรือพูด สิบครั้ง ก่อนที่คุณจะหลับไปในแต่ละคืน และเมื่อคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ การทำสิ่งง่ายๆแต่ทรงพลังนี้ จะเปลี่ยนเส้นทางความคิดในสมองของคุณ เพื่อเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งพรั่งพร้อม และความอุดมสมบูรณ์ทั้งมวล คำยืนยันที่หนึ่ง ฉันคือผู้สร้างที่ทรงพลัง ความคิดและความรู้สึกของฉัน กำหนดความเป็นจริงของฉัน คำยืนยันที่สอง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย ฉันคู่ควรกับความสำเร็จทุกรูปแบบ ทั้งการเงิน ความรัก ความสุข คำยืนยันที่สาม ในทุกๆวัน และในทุกๆหนทาง ฉันกำลังเข้าใกล้การบรรลุความฝันของตัวเอง ฉันกำลังอยู่ในกระบวนการสร้างความสำเร็จ ให้คุณยืนยันสามข้อแบบนี้ซ้ำๆ จากนั้นให้นึกถึงภาพความปรารถนาของคุณ เหมือนว่าทั้งหมดนั้น มันเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว รู้สึกถึงอารมณ์ต่างๆ ที่นำพาความสุข ความพึงพอใจ ความสุขสงบเข้ามาสู่คุณ ความรู้สึกทั้งหลายเหล่านี้ จะช่วยเปิดใช้งานการเชื่อมต่อกับพลังแห่งการยืนยันของคุณ จงเริ่มต้นและสิ้นสุดวันของคุณ ด้วยคำยืนยันเชิงบวกที่ทรงพลังนี้ ให้คำพูดเหล่านี้ เป็นความคิดสุดท้าย ก่อนที่คุณจะล่องลอยไปกับการหลับไหล และให้คำพูดเหล่านี้ เป็นสิ่งแรกที่คุณจะกล่าวทักทายวันใหม่ของคุณ จากนั้น ก็เพียงเฝ้าดู และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล ในการทำให้ความปรารถนาของคุณ เป็นจริง